สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของรัสเซียแล้วก็ยูเครนกันต่อดีกว่านั่นเอง เรียกได้ว่าช่วงนี้เองเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นข่าวของสงครามสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วนะครับสงครามเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปอยู่นะ แล้วก็เรียกได้ว่านะครับผมยังคงมีการต่อสู้กันอยู่ ซึ่งแม้ว่าทางฝั่งของตรงเมืองหลวงเนี่ยนะครับยูเครนเนี่ยจะทำการตอบโต้กลับ แล้วก็เรียกได้ว่าทางรัสเซียเนี่ยก็มีการถอนทหารออกไป แต่ในทางตะวันออกเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่ารัสเซียเนี่ยก็ยังคงเดินหน้ารุกคืบอยู่ แต่ในวันนี้เองเนี่ยนะครับเราเองเนี่ยนะจะมาพูดกันถึงเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2014 แล้วนั่นเองนะครับ หากใครรู้ดีว่าในปีนั้นเนี่ยข้อขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเกิดอะไรขึ้น ก็คงจะร้องอ๋อกับสิ่งที่ผมจะเล่าขึ้นมาได้ในทันทีเลยนะครับ ในปี 2014 เนี่ยนะครับผมคือช่วงที่รัสเซียเนี่ยได้เข้าไปผนวกรวมไครเมียเนี่ยเข้ามาอยู่ในการปกครองของรัสเซียนั่นเอง ซึ่งในตอนแรกเนี่ยนะครับผมรัสเซียเองอ่ะไม่ได้ออกตัวว่าตัวเองทำอะไรลงไปนะ เรียกได้ว่าการจู่โจมเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนกุมภาถึงเดือนมีนาปี 2014 นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่ามีกลุ่มทหารเนี่ยไม่ทราบหน่วยไม่ทราบสังกัดนะ แต่หลายๆคนก็เชื่อว่านี่แหละมันคือรัสเซียมันจะเป็นอย่างอื่นได้ยังไงเลยครับ ถูกส่งเข้ามาในภูมิภาคไครเมียอย่างมากเลยนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่ามาพร้อมกับอาวุธครบมือเลยนะ ซึ่งอาวุธที่นำมาด้วยเนี่ยก็เป็นอาวุธของรัสเซียนั่นเองก็ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่ามันมาจากไหน แล้วก็จุดประสงค์คืออะไร ก็เรียกได้ว่ากลุ่มทหารกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มทหารที่ปิดหน้าปิดตานะใส่ชุดสีเขียว แล้วก็ไม่มีตราของกองทัพใดๆเลยครับก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนทหารปริศนาแหละทำให้ทุกคนเนี่ยเรียกกันว่า Little Green Man นั่นเองนะครับผมหรือว่าไอคนตัวเขียวตัวน้อยอะไรแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามากันเป็นกองกำลังเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยพอบุกเข้ามาในไครเมียเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าทำการนะครับผมปิดถนนแล้วก็ยึดเมืองนะโดยพวกเขาเนี่ยก็กระจายกำลังกันออกไปนะครับผมตั้งจุดต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นบนตึกนะครับผมหรือว่าในทางส่วนของพวกสนามบิน ฐานทหาร ตึกของส่วนกลางราชการต่างๆ โดยในช่วงแรกของการเข้ายึดเนี่ยทางรัสเซียเองอ่ะก็ออกมาปฏิเสธบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะไอ้กลุ่มเนี้ยไม่ใช่กลุ่มที่เกี่ยวกับกองทัพรัสเซียเลย มันอาจจะเป็นกลุ่มคนท้องที่หรือเปล่า ที่แบบว่าไปยึดอาวุธของทหารยูเครนมา แต่สุดท้ายแล้วนะครับพอพูดไปเรื่อยเนี่ยปฏิเสธไปเรื่อยสุดท้ายยอมรับเองซะเลยนะครับผมซึ่งกว่าจะยอมรับเนี่ยก็กินเวลาเข้ามาในช่วงเดือนเมษาแล้วนะครับสุดท้ายตัวของปูตินเนี่ยก็ได้ออกมายอมรับว่าโอเค นั่นแหละทหารรัสเซียที่ได้ไปปฏิบัติการในไครเมีย โดยในสื่อรัสเซียเองเนี่ยจะเรียกทหารกลุ่มนี้กันว่า polite people นะครับหรือว่าเหล่ากลุ่มคนผู้สุภาพนั่นเองครับซึ่งแน่นอนนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยกลุ่มนี้นะครับผมก็ยังได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีก ซึ่งก็มีหลาย ๆ สื่อเนี่ยนะครับออกมา confirm ว่ากลุ่ม Little Green Man เนี่ยที่เข้าไปยึดไครเมียเนี่ยเป็นกลุ่มทหาร จากหน่วยรบพิเศษของรัสเซียหลาย ๆ กลุ่มเนี่ยเข้ามารวมกันนั่นเองครับก็มีการผสมอยู่ไม่ว่าจะเป็น Special Operation Force Unit และรวมไปถึงพวกกลุ่ม Spetsnaz ซึ่งก็ต่างเป็นทหารที่ถูกฝึกมาอย่างเข้มข้นนะแล้วก็เชี่ยวชาญในการต่อสู้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้เองในช่วงปี 2015 เนี่ยก็ได้มีนายพลที่เกษียณไปแล้วนะครับออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของ Little Green Man เนี่ยออกมาเพิ่มเติมด้วยว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยคือกลุ่มจาก Spetsnaz นั่นเองครับแล้วก็เรียกได้ว่าในตอนที่ไปยึดไครเมียเนี่ยมีการนำเฮลิคอปเตอร์ไป 6 ลำ เครื่องบินอีก 3 ลำ แล้วก็ตัวของทหารเนี่ยมากกว่า 500 คน และนี่ก็คือเรื่องราวของกลุ่ม Little Green Man นะครับผมทหารไร้สังกัดที่สุดท้ายแล้วก็คือกลุ่มทหารของรัสเซียนั่นแหละ ที่ไปยึดไครเมียในปี 2014 นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินมาเลยนะครับผมก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในจุดนี้ว่าจริงๆเนี่ยไอ้ความขัดแย้งเนี่ยมันเกิดมาตั้งนานแล้วนะมันไม่ได้เกิดสงครามที่แบบว่าวันนี้พรุ่งนี้จะเกิดได้เลยนะครับมันมีมาหลายปีแล้วนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่ามีการต่อสู้กันในหลาย ๆ จุดด้วยนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพวกภูมิภาคดอนบาสเนาะไอ้ลูฮันกับตัวของโดเนสอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่ามีความขัดแย้งกันมาตั้งนานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นในความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนกันละกัน ก็นำเรื่องนี้มาเล่าให้เป็นความรู้นะครับผมหากท่านผู้ชมเนี่ยมีข้อมูลอะไรอยากจะเสริมมาอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมีแบบข้อขัดแย้งอะไรเนี่ยรู้สึกว่าเราพูดอะไรผิด ก็แย้งมาได้เหมือนกันนะครับ เราเรียกได้ว่าเรามาแชร์ความรู้กัน ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ